ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วครับส่องสายฟ้าพารวยเนาะครับ ผม มื้อนี้ก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่วัด ปู่พระภูมินะครับ ผมติดตามเบิ่งแนวทางโชคลาภคือเก่าเนาะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สายฟ้าพารวยอีกคือเก่าครับ ผม เบิ่งบริเวณวัดเนาะครับ วัดป่าเนาะครับ สะอาด เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งนำกันเนาะครับ ว่าปู่สิให้จังใดตัวใดเนาะครับ ผม เดือนสกาวก็เข้าไปกอดแล้ว
เขาแบบ ตัวอันยังก็5กับ2อะตัวเดียวกัน7กับ1ตัวเดียวกัน
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องเดือนสกาวนะคะ วันนี้เดือนสกาวได้มาตามตัวเลขของปู่พระภูมินะคะเพิ่นเคยแรงนี้เพิ่นเคยให้ถูกเลขสามตัวตรงๆมาแล้วนะคะท่านผู้ชม
เก้าเก้าหัว งวดนั้นก็
จังใด
905 ก็
ฝากติด ตามนำ
ไล่ไปให้เจ๊แดงไว้ออก906
นะคะเนาะ ผู้ใดสนใจทุเรียนนะคะ
สุยเทละแต้มเนาะปูเนาะก็ออกน้ำก้นเว้ย
ชุดละ 1,200 บาท แคลเซียมกระปุกละ500บาท ยาบำรุงสายตา490บาทนะคะวันนี้มาตามตัวเลขแนวทางให้ปู ต้นปูเอก พระพุ่มนะคะว่า เป็นเลขรุ่นเขาดูเรื่องท่านผู้ชม นะคะมารับฟังนำกันว่าเป็นจะเห็นอะไรแนวทางในวันที่1 มิถุนายน 2566บรรยากาศในวัดนะคะ แก่นดีปูอยู่องค์เดียวนะคะปูเป็นอยู่องค์เดียวเนาะ หลังจากที่ฝนตกไปนะคะ บรรยากาศรอบนอกไปก่อนค่ะท่านผู้ชม ลมลื่นเงียบสงบ เย็นดีนะคะ
ได้แหละรอบได้แหละ ไปนั่งอีหยังตึงอึ้งตึงอยู่นั่นน่ะ
นะคะไปฟังตัวเลขแนวทางน้ำปูกันต่อ นะคะวันนี้ปูฝันหรือยังได้ตัวเลขแนวทางจังใด มาติดตาม
เปลี่ยนดีเนาะวัดปูเนาะ แต่นอนเว้นเว้ย จอดไปสินอนตะเว้นอย่างเดียวนี่นี่บ่ได้อีหยังนี่นี่
มันบ่ได้เป็นตัวเด้แต่ บ่ได้เป็นตัวเด้มันเป็นปริศนา เอาไปก่อนตอนนั้นมันฝันจังซี่มันเป็น
ครับ
รอบนี้ปริศนาที่ปู
แม่น ผู้เฒ่าเอาไข่มาให้สองหน่วย
ผู้เฒ่าเอาไข่มาให้สองหน่วยเนาะ
แม่น
ค่ะ
ไข่ ไข่ไก่เฮานี่ล่ะ ไข่ไก่อั่น
โอ้ยมันไปศูนย์เก่าบ่เนาะ
ไข่
902
90บ่เนาะ
ไข่ไก่แจ้เด้ไข่น้อยๆ
เออ902
902
อืม
นะคะ
อันตี คือกันครูบาก็ตี
ตามตัวรถนะ
209
902แล้วไก่เนาะ ไข่กับศูนย์เนาะไก่กับเก้าเนาะ
อืมแต่ว่าเออมันตีง่ายๆ
มาตียังไงเนี่ย
เขียนหนึ่งกับผู้เฒ่า
เออ
ผู้เฒ่าเพิ่นเอา
คนแก่
ผู้เฒ่า
ไข่ไก่แจ้ไข่ไก่ป่าเฮานะมันไก่แจ้แต่ไก่ป่า
เอาไข่มาให้ 2 0209
ผู้ตีตัวใดวันนี้ค่ะ
สิตีจั่งใดคันตีก็ตี ผู้เฒ่าก็เก้า
เก้าใกล้กับเก้าคือเก้าแหละ
ไข่ก็กลมๆมันศูนย์อยู่แล้วเนาะไข่สองหน่วยเนาะ
ศูนย์เนาะ เออ
ค่ะ
902
สื่อเรื่องอะไรฮะ
นี่แหละมันตีง่ายฝันแบบนี้
มันน่ะบัดนี้มาอีกบัดนี้เพิ่นให้ซองเบิ่งซองเบิ่งอยู่ในอัน แน่น่ะนี่เด้อเลขนี่อยู่ในนี่แหละตีเอาว่าซั่น
ค่ะ
มันเป็นกลมๆนี่มีสูตรนี่คือเก่า กลมๆมันมีห่วงเขาที่เฮาอันนั้นนะเฮาเกี่ยวน่ะ
ค่ะ
ครับ
เอามันสิอยู่ในวงกลมในวงกลมเนาะก็สิมีห่วงเขา มันอ่อนแม่นบ่
ครับ
มันหนักปลายห่วงมันมีเม็ดอยู่นะเขาเด็ดเอาแต่ห่วง
ค่ะ
มันก็สิงอคือเลขเก้า
90ที่เก่าแล้ว
09
<laughs> ข้อยก็เลยว่าอยากตีเป็นอัน2090ไปซั่นนะเพราะว่ามันมี อยู่ในกลมอยู่นี่เด้อเลขนะว่าซั่น
ค่ะ
90
เอา290เนี่ย
อันนี้มันก็คนละยกเด้ กับไอ้ตัวนี้ แต่ตัวนั้นมันสิเป็นเลขสองตัวนั้นมันเป็น0990นี่นะมันสิมีกลมๆสิก็มีห่วงเขา มันสิอ่อนสวยมันจังซี่ เป็นเลี้ยวมันคือเลข6คือเลข9นี่แหละเอสรวยอยู่
อืม
เพราะว่าอยู่ในนี่ล่ะเลขนะมันแปลเอาว่าซั่น
มา09บ่
จักเดี๋ยวมันก็สิแม่นตัว
09นะ เลขกับตัวเดียวกันเนาะปูเนาะ
กันไว้นำในกัน06เนาะ นะฮะเพราะว่า6กับ9คนละตัวมันตัวเดียวกันคนละตัว
คือ
เนาะ
เพราะว่าความคิดข่อยมันก็สิไปลักษณะนี้อยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ไอ้ผู้เฒ่าเอาไข่มาให้นี่เอานี่เด้อว่าซั่นเอามาให้
ค่ะอืมมีศูนย์มีศูนย์ติ
มันให้ มันก็สิมีตัว
ค่ะ
มันบ่เป็นตัวเด้มัน <laughs> เอามันแปลก็แปลใส่ตัวนี้แล้วล่ะ
ค่ะ
มันสิบ่กันบ่เลข เอาตาม
กันก็เฮ็ดจังไดเนาะ
มันสิให้แปลไปจังใดได้แม่นบ่
ค่ะ
แปดจังสี่แล้วปู
ก็มี
หาครับแคปหน้าจอไว้ครับท่านผู้ชมครับ
ใจเย็นใจเย็น
งวด 1 มิถุนายนเนาะครับเนาะ2566ปูเพิ่นก็ฝันว่าผู้เฒ่าเอาไข่มาให้สองหน่วย
เด็กงามเด้
ที่แปลความฝันกัน 902
แม่นค่ะ
290ฝันรอบสองกัน ว่าหยังก็ปูฝันรอบสอง
มันมี ห่วงเขาอยู่ในวงกลม
ห่วงเขาในวงกลมมันคือเลขเก้าก็เลขศูนย์
เลขศูนย์ตัวเลขศูนย์มันกลมอยู่สิ
ค่ะ
ก็ตีเป็น 9006เนาะครับผม
มันก็มีห่วงเขา
เอาครับแคปหน้าจอไว้ครับผม
ข้อยก็เขียนบ่เป็น
ผู้ใดแปลแม่นแปลนั่นก็
เอ้าก็หลับตาเห็นห่วงเขาที่มันเฮาหักมา
<laughs>
มันงอติปู่
มันงอมันก็ปลายมันก็เงียบเกี่ยว
อืม เลขสิบ่เข้าแล้วบ่ศูนย์สิบ่มาแล้วบ่ติ
ไผตีความฝันแม่นก็ตีเอาเนาะครับเนาะ
เพิ่นว่าอยู่นี่ละเพิ่นก็ยังว่าเมียนมันมีเลขอยู่นี่เด้ออยู่นี่เด้อยังผู้เฒ่าคือเก่าเด้ผู้เฒ่าก็บ่
ค่ะ เก้าก็สิเป็นเก้าแล้วเนาะปู่เนาะ
สัตว์บ่กล่อง
ค่ะ อืม
เข่ามันเป็นหยังเข่ามันเป็นห่วง
ค่ะ
ก็มันหนักไปมันดกเนาะมันก็งอจังซี่ก็
ค่ะ
มันก็มีวงกบขอบ
อ๋อ
มันก็แปลได้เท่านั้นง่ายเด้เขาว่า
เนาะแปลเอาง่ายๆโลดบ่ต้องแปลหลายตัวเนาะ
ครับ มันก็มากองกับ ไข่ผู้เฒ่าเอาไข่มาไข่ไก่บัดนี้ไข่ไก่บัด
ตีเขากัน เข้า กันพอดีเนาะ
ค่ะ
มันก็มาเลยมัน แต่อัน ครูบามานั่งวิเคราะห์ผู้เดียวนะครูบาเอา มาคิดผู้เดียวนะคันมาครูบาคันสิปล่อยเอาตามใจเจ้าของได้
ค่ะ
ครับ
สิแปลเพราะมันบ่เป็นตัวเนาะ
แม่นค่ะแม่น
ครูบาจะเอา209
ค่ะ
มักเด้
งามงามเตียกสุดนี่งามอยู่นี่
209 เนาะ
หกประตูพอดีตัวเนี่ย
ตัวเดือนอาการน่ะฝันได้069กระซิบมาบอก แต่ว่ามักนี่คือมักกัน02นะ ถ้าก็ซื้อ6กลับเอา
ส่วนมากอันฟันเป็นตัวบ่แม่นคือจังตีเอาจังซี่เด้บ่เฒ่าเราก็ยังตีเอาละ
แม่นอยู่ค่ะแม่น อันนี้ก็ปู่มันฝันเนาะค่ะเนาะ
ตีนั้นตีง่ายทำเรียกแบบนี้
ฟันตีง่ายแบบนี้
เนาะ
ผู้เฒ่าก็เก้าไก่ก็เก้าไข่ไก่ก็เก้าสองหน่วยก็สองฮะมันบ่ได้ใส่บ่มีปัญหาหยังเลย
ค่ะ ค่ะ
เอาครับแคปหน้าจอไว้ครับท่านผู้ชมครับ
ผู้เฒ่าเอาไข่มาให้สองใบ นะฮะก็
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะครับเนาะ
เลขงวดนี้ก็น่าจะมีศูนย์แต่ว่ามันก็มี902 290ไม่เป็นตัวเดียวกันเนาะ แต่ก็นั่นได้ไปก็อยาก ซื้อหกโตซื้อกลับเอาก็ได้
เลขตัวเดียวนั่นล่ะเฮาก็จะแต่ผู้มักหาผู้
ค่ะ
เขาเบิ่งเขาไปตรงกับเลขเขาก็มีเขาก็อาจจะนั่นเห็นบ่
แม่นค่ะ
อาจจะสอบเหมือนกันเนาะครับเนาะ อ๋อครับผม
เฮาก็ทำเพื่อว่าเป็นแนวทางแล้วก็มาหาไปตรงก็เลยเจ้าของก็จัดไป
มาหาละคน มัก9229ก็ได้
ค่ะ แม่นแม่นค่ะ
ไปแต่นั่นเอา
ไหว
นะคะ
เบิดคืน
ค่ะ
มากโพดมันหล่น
ก็คือเฮาเป็นนำเสนอเพียงเป็นแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะเนาะ ส่วนตัวเลขก็คือบัดหามาพ้อปู่นี่เออเลขมันเข้ากับปู่เฮาก็จัดไปเลขตัวใดมันดังเฮาสิรู้ว่าตัวใดมันดัง ถ้าบ่มีเฮาถ่ายทอด FC ก็คงสิบ่รู้ว่าเลขเฮามันดังหรือบ่ดัง
อ๋อครับผม
เลขมาจากไสแล้วก็ เขาเอิ้นว่าอิหยังล่ะปู่ไอ้
อันนี้มันเป็นทางเลือกเด้
เนาะ
ทางเลือกแล้วเขาก็ใช้สมองวิเคราะห์พร้อม
ก็คือให้ หลายๆ แม่นค่ะเงินก็อยู่กับเราเองจะซื้อบ่
อืม
เฮาสิซื้อบ่ซื้อก็ขึ้นอยู่กับเฮา
ซื้อก็จะว่ากันเนาะ ปู่เพิ่นก็ให้เป็นแค่แนวทาง
บ่โทษกันเนาะครับเนาะ
แม่นอย่าว่าให้กัน
<laughs> เอาครับผมสำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอีก
ครับ
มักละเด้เจ้าของมักมันน้อยไปบ่ได้เนี่ย
สองทางหนึ่งเนาะครับผมขอบคุณครับ